ชัดๆเจนๆ
โอ้
อ่านี่โอ้โหแดงเลยนะรัตภูมิสงขลา
เออแต่แต่
อ่านี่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 ต้นแค่นี้ยังมีเลยหลายคนบอกว่าแน่จริงพาไปดูตลาดสิผมพาไปดูมาหลายปีแล้วดูจนจะแก่แล้วเหลือแค่ท่านนั่นเองที่ยังไม่เห็นเขาซื้อเขาขายทุกวันอย่าถามว่าตลาดอยู่ไหนทุกวันนี้ถามอย่างเดียวว่าไม้อยู่ไหนปลูกหรือยัง วันนี้เรามาเจาะแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ปลูกมาอายุกี่ปีครับ
สามปีสามปี
สามปีกี่เดือนสามปี
สามปีครึ่งสามปี
สามปีครึ่งอ่าท่านผู้ชมดูนี่นะครับผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะฮะอันนี้นะครับคือแก่นไม้มาแล้วนะครับสีเห็นไหม
อย่าเร่งตามเร่งตายวะ
ดูดีๆนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเข้มนะฮะตรงนี้นี่นี่เห็นไหมครับ มันอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็เราก็รู้แล้วว่ามันมันเข้าแก่นนะครับเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจครับ
ครับส่วนที่เขาขายคือแก่นไม้นะครับท่านผู้ชม
เออมั่นใจ มั่นใจเลย
ที่ตลาดจีนต้องการมากที่สุดนะฮะก็คือแก่นไม้แล้วแก่นไม้ตัวนี้ก็คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่แพงที่สุดในประเทศไทยแพงแน่นอนเพราะว่าแพงกว่าพยุงไทยไปสิบห้าเท่าคุณลุงครับอันนี้ตั้งแต่ตอนแรกที่ปลูกเนี่ยใครแนะนำให้ปลูกครับ
อ่าเนี่ยร้าน
คุณเฉลิม
จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มต้องจะเริ่ม
คุณเฉลิมปลูกมาสามปีตอนแรกมั่นใจไหมว่ามันจะเข้าแก่นจริง
มั่นใจครับผม
มั่นใจตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
คิดว่าหงมู่เนี่ยหลอกขาย เก้าพัน ไหม
ไม่หลอกแน่นอนครับผม
ไม่หลอกแน่นอน
ไม่หลอกครับไม่หลอกแน่นอน
ยังไงก็ไม่หลอก
ครับ
เขามามากันตลอดนะที่จริงเรามา
ติดตามทุกปีครับผม
ที่จริงเรามาทุกปีท่านผู้ชมสี่ปีผ่านมาสามปีนี่มาที่นี่สามปีเนาะ
ครับติดตามทุกปี ครับ
สามครั้งแล้วเนี่ย
อ่า
สามครั้งไปดูแปลงของคุณเฉลิมแล้วก็มาดูของคุณลุงนี่สองครั้ง
ครับตรงครับ
ครับครับ
ครั้งแรกกับครั้งนี้นะครับครั้งครั้งที่แล้วเมื่อกี้เรารีบ
สอง
เมื่อกี้เรารีบเพราะว่า
อ่า
มีเกษตรกรรอเยอะมากท่านผู้ชมเราหลายหลายอำเภอหลายจังหวัดนะฮะ ทั่วทุกภูมิภาคของภาคใต้เนี่ยเราไปทุกจังหวัดเลยนะครับ ยกเว้นช่วงนี้สามจังหวัดนะ อืมเพราะว่าฝนตกเยอะรอบนี้เมื่อกี้เจาะแก่นแบบนี้ก็เห็นแก่นชัดๆเลยตอนแรกเนี่ยมีมีใครมีใครมาบอกว่าเราปลูกอะไรนะเมื่อกี้
อ่า
ก็ว่าปลูกพริกปลูก
ปลูก
เขาบอกว่าปลูกพริกปลูกมะเขือ
มะเขือ ครับดีกว่าปลูกไม้ตัวนี้เยอะ
ก็
ดีกว่าปลูกไม้ตัวนี้เพราะพริกกับมะเขือมันกินได้กินได้เลย
ปลูกแล้ว ครับกินได้ ครับตอนนี้เสียเวลาก็บอกปลูกแล้วตายไปก็ไม่ได้ขาย
ตายไปก็ไม่ได้ขาย
ไม่คนแต่แรกมันคุณไม่รู้เรื่องคือก็ไม่ศึกษาก็ไม่เล่ข้อมูลนั่น
ก็ไม่มีข้อมูลครับ
ก็ไม่มีข้อมูลอันนี้
เขาไม่มีข้อมูลนะท่านผู้ชม
ก็ไม่รู้กัน
แค่พูดปากเปล่าไม่ไม่มีข้อมูล
เออไปก็ไม่รู้กัน
ท่านผู้ชมครับพริกกับมะเขือนี่อย่าคิดว่าคุณลุงเขาไม่ปลูกนะ
เออ
เขาปลูกพริกปลูกมะเขือ
ปลูกหมด
แต่เวลาเขาปลูกพริกปลูกมะเขือแล้วเนี่ยนะครับเขาได้กินพริกได้กินมะเขือแต่เขาได้ตัวนี้นี่อีกสิบปีข้างหน้าเขาได้ตอนนี้เหลือเจ็ดปีแล้วมันสามปีครึ่งเนาะอีกหกปีครึ่ง
ไม่นี่เรามั่นใจจากเรื่องนี้ต้องของน้องแต่ของของเจ้าเราไม่มั่นใจแต่ตอนนี้เขาตอนนี้เขามีใกล้เลยนี่
ครับ
ต้นกล้านี่
มีมีขายเยอะแยะใช่ไหมมีใบแบบนี้ไหม
เลย ไม่ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าใบสำคัญใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยง
ไม่ เข้าใกล้เลยซึ่งเสร็จแล้วโต๊ะว่าโต๊ะว่าล่ะผมไงไม่ทราบสื่อดิ เรา
ทำไมครับตัวนี้มันมีใบใช่ไหม
เออตัวนี้มันปลอมมันมีใบนี้อ่ะนี่
คุณเฉลิมดูนี่ออกให้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะอันนี้กรมวิชาการเกษตรเป็นคนออกให้
แล้วว่าก็มีหลักฐานว่าไหน
ตัวนี้มันมี เลขทะเบียน พี ที เอส ศูนย์ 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 สอง เก้า ศูนย์ อันนี้คุณเฉลิมเห็นนะชัดเจนนะอันนี้อ่านชัดๆเลยเนี่ยว่า
เออ เออ
ในนามของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อันนี้บริษัทหงมู่นะครับที่มาดูแลเกษตรกรอยู่ตรงนี้ถามว่าใบนี้มันสำคัญตรงไหนใบนี้สำคัญตรงเวลาคุณปลูกไปแล้วมันถูกกฎหมายมันไม่ใช่ไม้เถื่อน
อ่า นั่นไง
ถ้าพูดถึงไม้เถื่อนเนี่ยคุณปลูกต้นกล้าไม้เถื่อนโตขึ้นมามันเป็นไม้เถื่อนไหม
หมายถึงอะไรเออโน่ที่ผมปลูกไปนู้ฮะถ้าเป็นเรือเจอกันนะ
โอ้ไม้เถื่อนนี่ไม่ได้จริงๆครับ ไม้เถื่อนใครซื้อก็ผิดกฎหมายจริงเอาถ้าไม่มีเอกสารอย่างนี้จะซื้อยังไงตัวนี้นะครับท่านผู้ชมที่มันมีใบนะครับใบขึ้นทะเบียนแบบนี้คืออันนี้มันส่งออกได้รู้ไหมทำไมต้องส่งออกได้ส่งออกได้นี่ในตลาดจีนมูลค่าเพิ่มราคามันสูงสมมติว่าคุณขายไม้ได้นะครับหนึ่งแสนบาทมูลค่า
เออ
หนึ่งแสนบาทในตลาดจีนแต่ถ้ามันส่งออกไม่ได้ไม่มีใบเนี่ยราคาคุณน่าจะเหลือประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทจากแสนหนึ่งไม่เกิน สองหมื่น เพราะอะไรครับ
อ๋อ
เพราะมันมีต้นทุนเบี้ยใบรายทางเยอะแยะกว่าที่จะออกได้
อ่าครับ
สุดท้ายมาจึงต้องไปเสี่ยงเสี่ยงกับผิดกฎหมายอีกจะโดนจับเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะเพราะฉะนั้นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆแล้วมันซื้อไม่ได้นะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมจริงๆว่าถ้าเริ่มจากกล้าเถื่อนนะครับไม่มีใบอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาคุณไปปลูกถึงมีก็มีแบบเซ็นเองอะสมมติว่าให้คุณเฉลิมเซ็นให้ได้ไหม
อ๋อ
ใบพวกเนี้ย
เออไม่ได้เลยเออไม่ได้เนาะ <laughs> มันไม่ได้
<laughs> เปลี่ยนกันเอาไปปลูกไปปลูกสวนคุณเฉลิมก็ให้คุณลุงเซ็นให้
เออ
แล้วคุณลุงจะมาปลูกก็ให้คุณเฉลิมเซ็นไงแต่ตอนเวลาขายไม้เนี่ยก็ให้ใครเซ็นก็ได้สองคนนี้ขนไปเข้าไปจังหวัดสงขลาจากรัตภูมิไปสงขลานะผมว่าโดนนะ
นี่นี่เต้าหนุ่มโตเรานี่มือใหม่ก็คุณจะเริ่มจะมาปลูกในดินผมเหล่านี้คือ
ครับถูกต้อง
เจอของเขาเหล่านี้
คุณเฉลิมซื้อต้นกล้าถูกต้องตามกฎหมายไงมีใบไงจากหงมู่นะฮะ
อ่า เออทุกตรงก็
ก็ถูกต้อง
คือเราก็แล้วนะ
ปลูกตรงนี้ไม่ว่าปลูกตรงไหนก็แล้วแต่คุณลุงปลูกตรงไหนก็แล้วแต่มีที่มาที่ไปจากคุณเฉลิมที่ซื้อมาจากหงมู่แล้วมีที่มาที่ไปนะฮะ
อ่า เออมีมีมีไปที่ไป
มีรายชื่อของคุณเฉลิมนะชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคุณเฉลิมนะตอนนี้อยู่ที่ไซเตสนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่กรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้วพอเวลาคุณเฉลิมจะแจ้งตัดจะแจ้งตัดจะส่งออกเนี่ยเขาจะมาตรวจสอบว่าตรงไหมถ้าตรงเรียบร้อยปุ๊บอ้าวมีชื่อในสารระบบเรียบร้อยตัดชื่อออกจำนวนต้นกี่ต้นต้องตามนั้นแต่ถ้ามันเกินจำนวนต้นแสดงว่ามันเป็นกล้าเถื่อนมาสวมแล้ว
เออ โอ้ โอ้
ถ้าแบบนั้นก็ไปส่งกันเองนะครับ <laughs> ไปส่งออกกันเอง
โอ้
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะถ้าส่งออกไปแบบนั้นคือมันเสี่ยงอันตรายเราทำอะไรถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าเนาะ
ถึง
โดยเฉพาะ
ถึงที่เขาใกล้ตัวเนียนมันเป็นใหม่ใหม่เทือนอยู่
ใช่ครับ
แต่มันเออว่ามันมา
ถามถามดูว่ามีใบนี้ไหมระวังกล้าเถื่อนกล้าเถื่อนนี่ระวังยังไงคือบางทีเขาเซ็นเอง
เออเนี่ย
เขาไม่ได้เอกสารทางราชการแบบนี้นะไม่ได้มีตาคุดไม่ได้มีอะไรนะ
เออนั่นไง
ก็กลัวเอกสารปลอมไงก็เขียนขึ้นมาปลอมสุดท้ายมาปลูกสิบปีผ่านไปท่านผู้ชมสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีผ่านไป
ถึงที่เหลือใกล้ไม่ได้หรอก
พอถึงเวลาตอนจะขายไม้เอาไปให้ไซเตสเซ็นไซเตสบอกไอ้ยาเซ็นไม่ได้ถ้าเซ็นปุ๊บก็ซวยเหมือนกันทางนู้นเขาก็เซ็นเขาก็ซวยเหมือนกันไม่เคยมีรายชื่อมาก่อนคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ตอนแรก
อืม อ๋อนี่ไงนี่
มันส่งออกไม่ได้กลายเป็นไม้เถื่อน ถ้าเป็นไม้เถื่อนท่านผู้ชมมันก็จบนะฮะคำว่าไม้เถื่อนนี่ไม่มีใครอยากจะยุ่งนะเพราะมันมันส่งออกไปแล้วผมจะบอกอย่างนี้ว่าไซเตสไม่ได้ควบคุมเฉพาะประเทศไทยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศประเทศจีนก็เหมือนกันประเทศจีนก็ต้องควบคุมไม้เถื่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาคุณส่งสมมติว่าลักลอบนะส่งจากนี่ไปกำลังจะเข้าด่านจีนละจีนบอกว่าขอขอใบอนุญาตหน่อย
อ่า
ไปถึงที่จีนก็ไม่มีไม่มีเขาไม่ให้เข้าประเทศ
เออคำจริง <laughs> จะเอาตัวนี้ตกตองที่สุดเลยนะเราก็ตั้มตัวเออตกตองที่สุดเลยนี่
มันก็จบ เอาแน่นอนครับ แน่นอน และที่แน่ๆต้นแค่นี้เข้าแก่นแล้วด้วยต้นกล้าเถื่อนไม่ได้ไม่ได้ห่วงเรื่องเรื่องนี้นะไม่ได้ห่วงเรื่องใบอย่างเดียวห่วงเรื่องว่ามันจะเข้าแก่นหรือเปล่าด้วย
เออ อ่า
มันไม่เข้าแก่นนะสิ
อ๋อ
ทำไมไม่เข้าแก่นหรือว่า แปดเก้า ปีเพิ่งจะเริ่มเข้าแก่นนิดเดียวเนี่ย
อ๋อ
มันก็เสียเวลาเสียเวลาตั้งนานนะแต่ตอนนี้นี่คุณลุงเห็นแล้วมั่นใจแล้วต้นแค่นี้ยังเข้าแก่นเลยเมื่อกี้แก่นไม้ไม่มีเล็กลงนะครับแก่นไม้จากปีนี้ปีต่อไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปีใช่ไหมถ้ามีคนมาบอกว่าบริษัทหงมู่เนี่ยหลอกขายเก้าพันแล้วปิดบริษัทนี้ไม่มาเยี่ยมหรอกไม่มาดูหรอกไม่มาซื้อหรอกคุณลุงว่ายังไง
เออก็ไม่มานี่มันก็มาทุกปีมันก็มาอยู่เลยที่ว่าเราก็ไม่รู้มั้ง
อ่า นี่แหละต้องต้องแรงใต้เลยนะครับต้องภาษาใต้เลย
เออ มาแรกๆเออ มันก็มาทุกปีแต่ว่าก็โลกใกล้ก็ไม่มาเราก็ใกล้เลยกับผ่อนไปเลย
ใส่เลยครับใส่เลย ขายไปแล้วต้นกล้าขายไปแล้วจะมาทำไม
เออเราก็โลกใกล้แต่ว่าถึงนี่มันก็มา ทุกปี
นี่แหละ คุณเฉลิมถ้ามีใครมาบอกว่าบริษัทหงมู่หลอกขายต้นกล้าแล้วก็ปิดบริษัทนี้คุณเฉลิมจะว่าไงเอา
เออ
ผมกล้าเถียงได้เลยครับว่าไม่ไม่มีเหตุการณ์นั้นแน่นอนครับผม เพราะว่าผมมั่นใจ
เออ
ผมสั่งชุดแรกก็คือช่วงที่ว่ามาเปิดบริษัทที่ทุ่งสงใหม่ๆสั่ง
เออนี่
ครับผม
ชุดแรกเลยผมสั่งช่วงนั้นสั่งมาสองต้นทดลอง
โอ้ จนเดี๋ยวนี้
ครับ
ยังมาอีกตลอด
เออ
ไม่รู้จะหนีไปทำไมเนาะ
ผมคิดว่าไม่มีการที่ว่าปิดบริษัทนี้แน่นอนครับ
เออ
หนีทำไมผมถามคำเดียวว่ามีไม้ไหมมีที่ไหนผมจะไปผมจะไปซื้อไม้ธุรกิจของบริษัทหงมู่คือธุรกิจขายไม้ในประเทศจีนนะครับและขายไม้ฮวงหัวลี่ด้วยไม่ได้ไม้อย่างอื่นนะครับขายไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยเราเป็นคนรับซื้อ ใหญ่สุดนะครับส่งเยอะที่สุดมีทีมงานมีเครือข่ายในเวียดนามในจีน คุณเฉลิมเห็นที่เราไลฟ์สดในประเทศเวียดนามไหม
ครับเห็นแล้วครับผม
เอ๊ะเนี่ยคือเล่
เห็นไลฟ์สดที่ประเทศจีนไหม
ครับ
ถ้าเราไม่ใช่เครือข่ายเขาเขาจะให้เข้าไปดูไหม
ไม่ให้เข้าไปดูครับ
อ่าแน่นอนแสดงว่าเรามีเครือข่ายในจีนในเวียดนาม
อ๋อ
มั่นใจได้ไหมแบบนี้หลายคนบอกว่าแน่จริงพาไปดูตลาดสิมันไม่ใช่แน่จริงครับผมแน่มาหลายปีแล้วผมพาไปดูมาหลายปีแล้วพาไปดูตลาดดูจนจะแก่แล้วท่านผู้ชม เหลือแค่ท่านนั่นเองที่ยังไม่เห็น
เออ
เวลาการที่ท่านมองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นว่าเขาพาไปดูตลาดยังไงทีมงานของหงมู่ที่รอซื้อไม้ท่านอยู่นั่นแหละคนที่เขาขายเนี่ยเขาขายทุกวันวันนี้ก็ซื้อวันนี้ก็ขายเขาซื้อเขาขายทุกวันท่านไปอยู่ไหนมานะครับที่ว่าไม่เห็นไม้ไม่เห็นตลาด
เออ
ถ้าสมมติว่าท่านบอกว่ามันมีตลาดจริงไหมขายได้ไหม จากเวียดนามจากจีนมีคำถามฝากผมมาถึงท่านถามท่านนะ มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้พร้อมจะบินไปทุกเมื่อทุกมื้อทุกวัน นะครับพร้อมจะบินมาซื้อของคุณน่ะในประเทศไทยทุกวันแล้วเขาถามคืนง่ายๆถามท่านว่าปลูกหรือยังอย่าถามว่าตลาดอยู่ไหนทุกวันนี้ถามอย่างเดียวว่าไม้อยู่ไหนปลูกหรือยัง ถ้ายังไม่ปลูกนี่ถามตลาดตะเลิดทำไมขายถูกจังทำไมซื้อถูกจัง แมลงจะกินใบเราจะทำยังไงถามว่าปลูกหรือยังยังไม่ได้ปลูกโอ้โหตายละ
ยังไม่ปลูก
แต่วันนี้ที่แน่ๆของผมมันรอสักเจ็ดปีกัน ได้เบี้ยเลย
อีกหกปีครึ่งอันนี้สามปีครึ่งแล้วเนาะ
เออ ครับเออ
อีกหกปีครึ่งนี่วัววัวตั้งเยอะตั้งแยะคุณลุง อย่าลืมสูตรผมนะ
เออเนี่ยนี่ใช้เกลือใช้กระใช้เหล็กนู่นมั้ย
ไม่ สูตรผมนี่คือฝังดินนะ
กับนี่นี่กว้างดินเลย
จุดขุดขุดไหม
ขุดขุด
ขุดต้องขุดนะ
ตามนี้อ่าตามหลวงตัวบอกเลย
คืออย่างนี้คุณลุงมันเป็นระบบรากลึก
เออเราขุดอะไร
ตัวเนี้ยระบบรากมันอยู่ลึกเราต้องขุดแล้วขุดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน
นี่ขนาดใช้เหล็กปีที่แล้วถึงปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
อู้ใส่อีก
<laughs> เนี่ยนะ
ใส่อีก
ขนาดนี้
เจาะใหม่เจาะใหม่ใส่ใหม่
เออ
ใส่อีก ใส่อีก
ใช้ปีที่แล้วดู
มาปีหน้าขอแบบต้นประมาณขาเลยได้ไหม
ได้ได้
มันชอบมันชอบปุ๋ยจริงๆโดยเฉพาะปุ๋ยปุ๋ยคอกขี้วัวขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ได้หมด
เออใช้ ใช้กี่งวดเนี่ยใช้กี่งวดตามตามสูตรเลยตามมา
ใช่แต่ว่าต้องเจาะหลุมใส่นะถ้าใส่บนผิวดินเนี่ยหญ้ากินหมด
เออ เอาไม้ ยากินไม่ยังไม่ต้องว่า
หญ้ากินหมดนะฮะแสดงว่าคุณลุงนี่เรื่องเรื่องการเกษตรไม่ธรรมดา
คว้างลงไปเลย เออแต่ว่า
ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยว่าไม้ชนิดนี้มันน่าปลูกไหม
แต่มันปะเนี่ยคนมาเราก็ไม่เชื่อเชื่อเขาก็ไม่ศึกษาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เรียกข้อมูลนะ เขาบอกไม่รู้อ่ะ
แต่เวลาซื้อหวยนี่เชื่อหมด
เออเดี๋ยวไม่รู้ก็ไม่ก็นั่นก็แก่บ้านก็อย่างแรกก็ไม่เอาหมายถึงมาโลกตึงเนี่ยผมอยากเล่ต่อวันจุดจบวันที่เขามาเชื่อนี่ ว่าเออจริงบ่ที่ก้องแก
จุดจบวันที่เขามาซื้อ
เออวันที่เขามาใหม่นี่
ที่จริง ที่จริงผมมาวันนี้นะที่จริงผมมาวันนี้ผมจะมาซื้อด้วยนะขออย่างเดียวให้ลุงมีถ้าลุงมีเนี่ย
เออ
ผมมาวันนี้ผมจะซื้อวันนี้จะขุดต้นนี้ไปเนี่ย ไม้มันยังไม่ได้เนี่ยถ้าไม้ได้เนี่ยบอกเลยนะ
แต่ว่าต่อไปนี้บาเราถ้าว่าต้องตัวมาถือมาเห็นมาถือจริงนะโปลกันกองถึงมันใจไปได้เลยบุตรกันทีหลังเจอมา
แล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมามาซื้ออะไรเนี่ย
เออ
คุณลุงนี่ปลูกทั้งพริกทั้งมะเขือนะแต่คุณลุงปลูกตัวนี้ด้วย
ซึ่งมันไม่รู้เรียกว่าไอ้ตัวนี้เบียร์บำนานเบียร์บำเน็ตเบียร์
โอ้แน่นอนเขาเรียกว่าเงินเกษียณก้อนโตแล้วล่ะ
เอออื่นกระเสียนะเออก่อนโตน
ท่านใดที่ยังไม่มั่นใจนะครับมั่นใจได้เลยเนี่ยเกษตรกรจริงๆนะครับเลี้ยงวัวทุกวัน
เออ เออ
แล้วก็ดูต้นไม้ทุกวันติดตามดูคลิปทุกวันนะท่านผู้ชม
เออ อะไรอยู่ประจำวันอะไรก็อาทิตย์
เห็นเห็นเห็นทุกคลิปใช่ไหมแน่เห็นไหมเอฟ
เห็นถูกคลิปเลย
ซี ตัวจริงท่านผู้ชมสุดยอด
แต่มาถ้าคนไม่ติดตามไม่รู้หรอกข้อมูลเออแต่ก็ไม่ติดตามไม่รู้หรอกว่าเออมันก็คล้ายเป็นคือเป็นคือหมายนี้คือก็ไม่รู้เพราะอะไรที่เขา
อ๋อ อย่างนี้คุณลุงผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหมศึกษามาเยอะๆแต่ไม่ได้ปลูกคือไม่ลงมือทำมันก็จบไม่มีประโยชน์นะท่านผู้ชมถึงเราจะเป็นเกษตรกรนะผมก็เป็นเกษตรกรท่านผู้ชมเป็นเกษตรกรบ้านๆเนี่ยแหละแต่ผมก็ปลูกแล้วก็ทำคือไม่ใช่ว่าเราส่งเสริมให้ปลูกแล้วเราไม่ปลูกนะครับผมปลูกปลูกเยอะมากด้วยท่านผู้ชมพี่ใหญ่
ค่ะ
ถ้าใครสนใจติดต่อช่องทางไหน
ค่ะ ติดต่อได้ที่พี่ใหญ่นะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ ค่ะ
มั่นใจนะครับว่ามันมีตลาดจริงมันแพงจริงแล้วเราไม่ได้อยู่ในความฝันนะครับเราสัมผัสได้จริงกับของแพงๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ